คนสยามหรือคนไทยนั้น เรามีรากเหง้าแห่งภูมิปัญญา มีความเจริญรุ่งเรืองทางวัฒนธรรมมาแล้วหลายพันปีนะครับ ซึ่งในช่วงเวลาต่างๆ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน คนไทยก็มีความเชื่อเรื่องคาถามนตราเป็นอย่างยิ่ง และก็ได้มีการใช้จนเป็นที่เลื่องลือกันมาแล้ว ในเรื่องของราชการงานศึกสงคราม หลายต่อหลายสมรภูมิด้วยกันครับ การยิงการฟันแทงไม่เข้านี้ เราคนไทยเคยได้ยินมาโดยตลอดจนเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว แต่สำหรับชาวต่างชาติชาวฝรั่งนั้น เขาอาจจะไม่เชื่อ และถือเป็นเรื่องที่คุยโวขบขันกันไปก็เท่านั้น แต่เมื่อถึงคราวที่คนสยามแสดงฤทธานุภาพให้เห็นเป็นประจักษ์แก่สายตาบ้าง ก็ถึงกับตกตะลึงหวั่นเกรงไปตามๆกันครับ ก็อย่างเช่นในสงครามเวียดนามนั่นแหละครับ ที่ทหารไทยได้ฉายาว่าเป็นทหารผี ซึ่งมีการยิงแทงไม่เข้า จนเป็นที่เลื่องลือไปทั่วนั่นแหละครับ แล้วเรื่องราวที่ทหารสยามได้แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์หยุดกระสุนต่อหน้าทหารฝรั่งเศสให้เห็นจะๆนั้น ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้นั้นจะเป็นอย่างไร ผมจะเล่าให้ฟังครับ ในพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาได้บันทึกเอาไว้ว่า เมื่อครั้งที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้ส่งโกษาปานไปเจริญสัมพันธไมตรีกับพระเจ้าหลุยที่สิบสี่แห่งฝรั่งเศส และนอกจากจะมีข้าราชการไทยไปกันเป็นคณะใหญ่ๆแล้ว โกษาปานก็ยังเสาะหาอาจารย์ผู้มีวิชาทางด้านอาคมเพื่อร่วมคณะไปด้วย และอาจารย์ขี้เมาผู้นี้แหละครับ ซึ่งก็ไปแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้ากรุงฝรั่งเศส ถึงขนาดท้าให้เอาทหารฝรั่งเศส ห้าร้อย คนมาระดมยิงใส่ทหารไทยเพียง สิบเจ็ด คนที่นั่งดื่มกินกันอยู่อย่างไม่สะทกสะท้าน และกระสุนจากกระบอกปืนของทหารฝรั่งเศสทั้ง ห้าร้อย คนนั้น ก็ไม่มีแม้แต่สักนัดเดียวเลยนะครับ ที่จะทำให้ระคายเคืองผิวหนังของทหารสยามกันสักคนครับ ซึ่งเรื่องนี้นั้นแม้ว่าจะฟังดูแล้วมันอาจจะเหลือเชื่อเกินกว่าที่คนในสมัยนี้จะรับได้ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องนิยายประเภทอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แต่อย่างใดเลยนะครับ โดยที่เรื่องนี้ได้มีการจดบันทึกเอาไว้ ซึ่งปรากฏอยู่ในพระราชพงศาวดารเลยทีเดียวครับ และท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านก็คงจะสงสัยกันนะครับ ว่าเรื่องราวอันเหลือเชื่อเหล่านี้นั้นไปปรากฏอยู่ในพระราชพงศาวดารกันได้อย่างไร ใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้นั้นจะเป็นอย่างไร ผมจะเล่าให้ฟังครับ